ครับ สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Tech Talk นะครับ <laughs> ไม่ได้ทำช่วงนี้มานานมากเลย ก็ ช่วง Tech Talk นะครับ วันนี้มันก็วันที่ สิบห้า เนาะ มันเมื่อคืนนะมันก็มีเปิดตัวนะครับ ตัว iPhone 13 นะครับ ipad mini แล้วก็ Apple Watch Series เจ็ด นะครับ แล้วก็ iPad ธรรมดา เจนเท่าไหร่แล้ววะจำไม่ได้นะครับ ที่ใช้ชิป เอ สิบสาม เนาะ ก็เป็นธรรมเนียมการอัปเกรดของเขานะครับ เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กัน จากหน้าเว็บนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างยังไงอัปเดตตรงไหนนะครับ ซึ่งปีนี้ต้องบอกตามตรงว่ามันค่อนข้างผิดหวังนะครับ ผมก็ผิดหวังไหมก็เดาได้แหละนะครับ เนื่องจากภาพหลุดอะไรเนี่ย มันก็ค่อนข้างชัดเจนว่ามันเป็น minor change นะครับ ผมขอใช้คำว่านี้นะ ก็คือเราวนกลับไปสู่ยุค หก เอส เจ็ด เอส นะครับ ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ สี่ เอส หก เอส เจ็ด เอส ประมาณนี้ ก็คือ body เดิม อัปเกรดไส้ในนะครับ ซึ่ง Apple ก็เหมือนเดิมครับ กลับมาทำแบบนี้อีกแล้วกับเรานะครับ ก็เนี่ยตามรูปภาพที่เราเจอนะครับ ก็เป็นการเปิดตัว iPhone 13 iPhone 13 Pro ซึ่งเขาเพิ่มความจุนะครับ ปีนี้เขาเพิ่มความจุไป หน้าจอก็ตัว Pro เนี่ยเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เฮิร์ตซ์เลยนะครับ ก็ตามหลัง Android มา สาม ปีแล้วมั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เฮิร์ตซ์เนี่ย แต่ก็ยังดีกว่าไม่มา แล้วก็มีติ่งนะครับ ส่วน สิบสาม ธรรมดาก็ติ่งเล็กลงนะครับ ใช้จอแบบเดิม เหมือนจะเพิ่มแบตนะครับ แล้วก็เพิ่มความสว่างหน้าจอนะครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละตัวกันนะครับ ที่เขาโปรโมท นี่ teaser มาเลยนะครับ ก็เหมือนรอบก่อนอะสวยไหมสวยนะ ผมชอบ body เหลี่ยมนะครับ โดยส่วนตัวแล้วอะ body iPhone ที่ผมชอบก็จะเป็นซีรีส์ห้า หก แล้วก็เนี่ยครับ มาตัวเนี้ยที่ผมชอบนะครับไอ้ตัวมันมนจับแล้วมันไม่เข้ามือเท่าไหร่ไม่รู้ มันไม่แน่นนะครับ ก็หน้าจอของ iPhone ตัวธรรมดามันก็จะเป็น หกจุดเจ็ด กับ หกจุดหนึ่ง นะครับ ก็คือ Pro Max กับ Pro ส่วนอีกซีรีส์หนึ่งก็คือ mini นะครับ อันอื่นก็โฆษณาเหมือนเดิมครับ สแตนเลสนะครับ กล้องการวางกล้องก็เหมือนเดิม กล้อง สาม เลน อัปเกรดตัว tele นิดหน่อยนะครับ หลักๆแล้วก็คืออัปเกรด tele ถ่าย macro ได้นะครับ นะครับ มีวิดีโอ macro แล้วก็มี night mode ทุกเลนนะครับ ซึ่งในโหมดแล้วเราต้องมาดูจริงๆนะอย่างนี้เนี่ยอย่าง ก็ยังเป็นปื้นนะ แต่ว่าก็ถือว่าทำได้ดีขึ้นนะครับ ดู skin tone ก็ยังมีปื้นๆบ้างอะเนาะ ก็เป็นเรื่องปกติของเซนเซอร์เขาไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารนะครับ แล้วก็มีซูมนะครับ นี่เห็นไหมซูมได้สามเท่า แบบ optical ก็ Android เขามีกันมา สี่ห้า ปีแล้วนะครับ แต่ว่าก็ต้องมาดูเรื่องคุณภาพไฟล์นะครับ แล้วมี Detect นะครับ อ่า มีการ Detect อ๋อ นี่คนชอบทำคลิปน่าจะชอบนะ นะครับ มี F ได้นะครับ ปรับ F ได้ แล้วก็มีการซูมหน้านะครับ ของคลิปที่เรากำลังทำอยู่นะ อ่า นี่คนน่าจะชอบนะ ผมว่า อ่าแล้วก็มีลุคก็เหมือนเดิมครับ เล่นกับตัว Live Photo นะครับ แล้วก็สไตล์การถ่ายภาพที่เพิ่มเข้ามาตัดต่อนะครับ เป็น Adobe Vision นะครับ มี เอช ดี อาร์ นะครับ อัปเดต คือโดยรวมก็ไม่ต่างจากปีก่อนเท่าไหร่นะครับ ก็มีการอัปเกรดกล้อง อัปเกรด F นะครับ ทางยาวโฟกัส เจ็ดสิบเจ็ด มิล นะครับ แล้วก็ ทางยาวโฟกัส ยี่สิบหก แล้วก็ wide สิบสาม มิล ก็ถือว่าอัปเกรดขึ้นมานะครับสำหรับคนที่ ไม่ได้ซื้อ สิบสอง นะครับ จะข้ามมา gen เนี่ยก็ได้อัปเกรดมาอีกนิดนึงนะครับ นิดนึง ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ แต่ใครที่โชคดีซื้อ สิบสอง ไปก่อนแล้วนะครับ คุณก็จะได้ต่ออายุอีก หนึ่ง ปีนะครับ โดยส่วนตัวผมผมใช้คำว่าต่ออายุอีก หนึ่ง ปีนะ คือสเปคอะมันไม่เท่ากัน สเปคโดนอัปเกรดจริง สิบสาม แต่ว่าใครที่มี สิบสอง ก็จะรู้สึกแบบ เฮ้ย กิเลสไม่หนา ฉันมี สิบสอง แล้วมันหน้าตาไม่ต่างจากเดิม อัปเกรดเพิ่มนิดหน่อยนะครับ ก็สบายไปนะครับ นี่เนาะ โอเค คราวนี้ตัวมินินะครับ สิบสาม เนี่ย ก็เขาก็บอกว่า เอ สิบห้า นะครับ เซรามิก แล้วก็มีนี่ครับ สิบสาม มินิ กับ สิบสาม ธรรมดา นะครับ นี่ให้ ความสามารถในการ detection เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีปรับรูป auto ที่จริงผมชอบนะ โหมด auto iPhone ถือว่าใช้ได้นะครับ ใช้ได้ใช้ได้ ไม่จุกจิกนะครับ กดยกถ่ายแล้วก็มาปรับเอาทีหลังได้นะครับ เดี๋ยวนี้ผมใช้งั้นนะครับ ไม่ค่อยคิดอะไร กดยกถ่ายก่อนเลย เต็มที่ก็ปรับแสงลดแสงกับ แต่โฟกัสนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จบเลย นะครับ เพิ่มเพิ่มความสามารถแบตหรือไม่ก็ ซี พี ยู กินไฟน้อยลงนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่ามันประหยัดไฟแล้วใช้ได้นานขึ้น สองจุดห้า ชั่วโมงนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับ ไฮไลท์เด่นๆเราไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ Watch Series เจ็ด อัปเกรดหน้าจอครับ หน้าจอดีขึ้น แบตเหมือนจะนานขึ้นนะครับ ในหน้าจอที่ใหญ่ขึ้น ซึ่งเป็นเรื่องดีนะครับ หน้าจอใหญ่กินแบตเท่าเดิมหรืออยู่ได้นานขึ้นเนี่ย ดีเป็นนวัตกรรม เป็นความก้าวหน้าเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็จอโค้งติดฟิล์มยากครับ ไอ้เดิมผมก็ติดยากแล้ว ไอ้นี่ก็โค้งอีกก็ยากอีกนะครับ แล้วก็มีโหมดฟิตเนสนะครับ เดี๋ยวนี้เขาเขาชูเรื่องบริการสตรีมมิ่งเพิ่มขึ้นนะครับ ก็มีฟิตเนส การ tracking ฟิตเนสในแอปฟิตเนสของเขานะครับ ของ iPhone แล้วก็เก็บสถิตินะครับ แชร์กับเพื่อนนี้นะครับ แล้วก็น่าจะคุยเรื่องความทนทานของหน้าจอเพิ่มขึ้นเลยนะครับ เพราะว่าใน teaser เขาเนี่ยมีโชว์ว่ามันเอาออกไป Activity Outdoor ได้ดีกว่าเดิมนะครับ เรื่องหน้าจอเรื่องความทนทานเนาะ แล้วก็นี่ครับ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ก็คือ ipad mini นะครับ เป็นอะไรที่ทุกคนรอคอยมาพอสมควรนะ ถ้าเรานับอ่ะ มัน gen ไหน gen สี่ป่ะ นะครับ หนึ่ง สอง สาม สาม gen แรกอ่ะ มันดีไซน์เดิมนะครับ ยังไม่เปลี่ยน แล้ว iPad มันมาเปลี่ยนดีไซน์ใหม่เมื่อปีก่อนเนาะ ตัว Air นะครับ ที่ดีไซน์เหมือน Pro แล้วตอนนี้ mini ก็มาเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ ก็เหมือน iPad Air ย่อส่วนลงมานะครับ เป็นหน้าจอ เจ็ดจุดเก้า ไหมนะครับ แล้วก็ใช้ Apple Pencil เป็นซีรีส์สองนะครับ แบบเหลี่ยมได้นะครับ ส่วนหน้าจอก็เหมือนหน้าจอ iPad Air ปกตินะครับ เหมือนกันแต่แค่สั้นลงเล็กลงนะครับ ได้ชิปล่าสุด เอ สิบห้า นะครับ มี ห้าจี มาให้นะครับ ในรุ่น ห้าจี Cellular นะครับ แล้วก็มีตัว Touch ไอ ดี Scan นะครับ ความสว่าง ห้าร้อย นิต พี สาม ก็เป็น step ของ iPad ไอ พี หน้าจอ ไอ พี เอส อยู่แล้วนะครับ ถ้าลำโพงสเตอริโอซึ่งเพียงพอนะครับ ลำโพงสเตอริโอเนี่ยผมว่าเพียงพอแล้วนะครับ ไอ้สี่ตัว หกตัว แปดตัวอะไรเนี่ยมันแยกไม่ค่อยได้หรอก ในมุมมองผมนะ ให้มาสองตัวก็โอเคแล้ว แล้วก็ผมว่ามันน่าจะขายดีเนื่องจากมันเป็น เอ สิบห้า ซึ่ง เอ สิบห้า เนี่ยมันน่าจะเล่นเกมได้ดีนะครับ เร็วแรงแล้วก็นิ่ง เพราะฉะนั้นผมว่ามันน่าจะเจาะกลุ่มตลาดคนซื้อมาเล่นเกมอ่ะ ผมว่า เจ็ด นิ้ว แปด นิ้วมันถือง่ายสบายมือนะครับ ไม่หนักมาก แล้วก็ใช้เล่นเกมใช้ cast เกมได้ดีนะครับ ไอ้นี่น่าจะขายดี แต่ราคาเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะ เขาบอกว่ามันจะเริ่มต้นที่ หมื่นเจ็ด หมื่นแปด นะครับ ก็เกือบเท่า Air นะครับ เกือบเข้า Air สิบ นิ้วปะ เกือบเท่านะครับ แล้วก็ได้ ยู เอส บี ซี นะครับ ก็เหมือนของตัว Air นะครับ แล้วก็ที่เด่นอีกอันนึงก็คือได้ Center Stage นะครับ คือกล้องหน้าที่มันซูมออกซูมเข้าได้ แล้วก็วายกว่าเดิมนะครับ ซึ่งดีมากนะครับ ซึ่งไอ้ Center Stage เนี่ยมันอยู่ใน iPad Pro นะครับ แล้วมันเอามาใส่ใน ipad mini มันช่วยให้ ipad mini จอ เจ็ด นิ้วคุณสามารถเอามาทำจอคุยงานวิดีโอคอลหรือแม้กระทั่งถ่ายหน้าจออัดคลิปเนี่ย ผมว่ามันน่าจะดีขึ้นนะครับ ด้วยความไวเนี่ยมันจะดีขึ้นเพราะว่ามันอยู่ใกล้ตัวนะครับ ไม่ต้องไปหาสถานที่ตั้งไกล ไม่ต้องไปเดินถอยหลังอะไรอย่างนี้นะครับ ดีผมดูใน iPad Pro ผมแหละมันไวดีนะครับ แล้วก็ Apple Pencil สอง การเขียนปกตินะครับ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยผมว้าวนะ ผมน่าจะรอ ผมก็ไม่คิดว่ามันจะออกเร็ว เพราะว่าตอนนี้ Pro สิบสองจุดเก้า ผมหนักจริงๆ หนักมากนะครับ ไม่รู้ซื้อมาทำไมหนักจริงๆนะครับ เนี่ยใส่เคสแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าคนที่ยังไม่มี iPad หรืออยากอัปเกรด iPad จากโฉมเดิมหน้าตากระโหลกกระโหลกหัวท้ายหนาเนี่ย มามินิผมว่าน่าสนใจนะ นี่ไงราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ Air หนึ่งหมื่นเก้าพัน ต่างกัน สองพัน น่ะ หน้าจอห่างกันเกือบสองนิ้วประมาณนั้นนะครับ เนี่ย ก็โอเคนะครับ การเปิดตัวรอบนี้ถามว่าผิดหวังไหมก็ไม่เชิงอ่ะ ผมว่ามินิมันได้นะ แล้วก็ iPhone เหมือนยังหมดมุกอ่ะ ยังคิดไม่ออกว่าจะไปไหนดี ซึ่งดีไซน์นี่ก็ถือว่าสวยแล้วนะครับ เป็นการ redesign กลับไปหกเอ้ย กลับไปสี่ด้วยซ้ำนะครับ ก็คือดีไซน์มันยังวนเวียนอยู่ มันก็ไม่รู้จะไปไหน มือถือมันก็มีได้แค่นี้นะครับ ซึ่งผมชอบทรงเหลี่ยมนะ ผมก็ชอบทรงนี้แหละ ทรงเหลี่ยมนี่แหละนะครับ ผมก็หนักหนุนนะหนักหนุนหนักหนุน แต่ว่ารอบหน้าก็อาจจะทรงเหลี่ยมเหมือนเดิม คุณจะเพิ่มกล้องเพิ่มอะไรลูกเล่นก็ใส่ไปนะครับ ผมชอบทรงเหลี่ยม มือถือเหลี่ยมจับง่าย มือถือมนจับแล้วมันยังไงไม่รู้นะครับ ก็เหลี่ยมได้จับเข้ามือดีล็อกมือดีเนาะ ก็ครบใช่ไหมครับสำหรับการเปิดตัวเมื่อคืนเนี่ย MacBook ไม่มานะครับ ไม่มาสักตัว แต่ว่าถ้า iPhone iPad มาทรงเนี้ย ผมเดาว่า MacBook มันก็ไม่ต่างอ่ะ ผมว่าไม่ redesign อ่ะ ผมว่าคงอัปเกรดชิปนะครับ แล้วก็จัดไปที่อีกราคาหนึ่งเลย ใครที่จะซื้อ Air ผมว่าก็ไม่น่าหลังหักนะ ผมว่าคงไปหลังหักเดือนมีนาเมษาแหละ Air MacBook Air นะครับ ผมก็สนใจอยู่นะ แอบมองอยู่นะ แต่ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่า เพราะว่า สิบสองจุดเก้า ผมปัจจุบันก็ยังนอนทิ้งติ้งอยู่บนโต๊ะนะครับ ไม่ได้ใช้สักที ไม่รู้ซื้อมาทำไมนะครับ ซื้อมาให้หายากได้เฉยๆ แล้วก็มาเป็นหนี้อยู่ปีหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์นะครับ บ๊ายบาย